รอให้มันพักเสร็จแล้วไม่หลุดพันหกก็เร่งขึ้นก็ได้ถ้าท่านเย็นนะครับแต่ท่านใจร้อนบางคนที่บอกว่าแต่ย่อเข้ามาฉันจะเริ่มสะสมแล้วแต่อย่าอย่ารีบเร็วเกินไปนะเพราะว่ามันจะลงมาแล้วต้องดูว่าท้ายสุดเนี่ยเซ็ตจะหลุดพันหกไหมถ้าเซ็ตหลุด
นี่ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถือว่าไม่ค่อยดีนะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าหลุดหนึ่งห้าเก้าศูนย์เนี่ยอาจจะเป็นภาวะขาขึ้นล้มเหลวได้นะครับซึ่งต้องระวังนิดนึงในแง่ของเส้นเด็กเองก็รูปทรงเหมือนดาวโจนส์เลยลงมาเป็นตัวสร้างฐานตัววิวขึ้นมาพ้นค่าเฉลี่ยสิบ
ค่ะ
ยี่สิบห้า เจ็ดสิบห้าและสุดท้ายก็ตอนนี้ก็ไปจ่อตรงแนวต้านสองร้อยวันนะฮะแต่ดาวโจนส์พ้นไปแล้วนะครับและเมฆชิมกุเนี่ยต้องบอกว่าเซ็ตของเรายังไม่พ้นเมฆแต่ดาวโจนส์พ้นเมฆไปแล้วนะครับแต่ก็ตามตัวตัวของเส้นเด็กเองแนวต้านสำคัญก็จะอยู่ตั้งแต่เบื้องต้นเอาเรียกปัดเศษง่ายๆนะครับหนึ่งหกสามศูนย์เป็นตัวใกล้สุดแล้วก็ถัดไปคือหนึ่งหกสี่ศูนย์ หนึ่งหกห้าศูนย์ หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งหกเจ็ดศูนย์ตามลำดับก็คือทีละสิบจุดขึ้นไปนะครับซึ่งตรงนี้ผมบอกครับว่าเซ็ตเนี่ยเป็นขาขึ้นแน่แหละมีสีเหนือสูงที่สองแต่มันก็เริ่มมีสัญญาณ
ค่ะพี่
stochastic ห้าวันระยะสั้นเนี่ยเริ่ม overbought แล้วตัว SET Index ก็เหมือนกันมันพร้อมที่จะย่อให้เราได้เหมือนกันในแนวต้านนี้ตั้งแต่หนึ่งหกสามศูนย์ หนึ่งหกสี่ศูนย์ หนึ่งหกห้าศูนย์เนี่ยสามแนวเนี้ยเป็นโอกาสที่จะพักได้ง่ายเลยนะครับถ้ามันพักนะครับมันพักลงมาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะยิ่งที่ถ้าเป็นเซตเนี่ยพักใกล้หนึ่งหกหนึ่งศูนย์
ค่ะ
หนึ่งหก หนึ่งพันหกเนี่ยคือพักแล้วไม่หลุดพันหกเลยสับเซตเนี่ยพักแล้วไม่หลุดพันหกแล้วขึ้นเนี่ยเป็นจุดที่น่าซื้อมากนะครับคือท่านจะท่านรอแบบใจเย็นคือรอให้มันพักเสร็จแล้วไม่หลุดพันหกแล้วเร่งขึ้นก็ได้ถ้าท่านเย็นนะครับแต่ท่านใจร้อนบางคนที่บอกว่าแต่ย่อเข้ามาฉันจะเริ่มสะสมแล้วแต่อย่าอย่ารีบเร็วเกินไปนะเพราะว่ามันจะลงมาแล้วต้องดูว่าท้ายสุดเนี่ยเซ็ตจะหลุดพันหกไหมถ้าเซ็ตหลุด
อืม ค่ะ นี่ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถือว่าไม่ค่อยดีนะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าหลุดหนึ่งห้าเก้าศูนย์เนี่ยอาจจะเป็นภาวะขาขึ้นล้มเหลวได้นะครับซึ่งต้องระวังนิดนึงอย่าไปวางใจมากเพราะหลุดหนึ่งห้าเก้าศูนย์ก็ว่าหลุดใต้เมฆชิมกุด้วยนะครับอันนี้เป็นท่านที่
ค่ะ
ให้ท่านเผื่อใจไว้คือเตรียมซื้อแหละหรือซื้อไปแล้วแล้วจะต้องซื้อเพิ่มเพราะมันย่อมาจุดซื้อเพิ่มก็ได้แต่จุดที่เราต้องเตรียมระวังสับเซตคือ
อืม ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย ถ้าต่ำสุดก็คืออย่าหลุดหนึ่งห้าเก้าศูนย์แต่ให้ดีๆเนี่ยไม่หลุด
อืม
หนึ่งพันหกร้อย ดีที่สุดนะครับตอนนี้มาดูเซตแล้วเรามาดูภาพของต่างชาตินะครับต่างชาติเนี่ยมีเป็นภาพที่จะบอกว่ามีจุดสำคัญที่เราต้องตอกย้ำกันนิดหนึ่งสังเกตภาพซ้ายกับภาพขวาครับรูปร่างเหมือนเป๊ะ
อืม ค่ะ
นั่นคือภาพของเซตเดินซ้ายและการซื้อสะสมที่ต่างชาติรูปทรงเหมือนกันเลยครับนะครับรอบนี้รอบนี้รอบนี้มาแบบทรงเดิมคือต่างชาติซื้อและซื้อต่อเนื่องเป็นเดือนและ
เออจริง ค่ะ
ใช่
ลากขึ้นใช่ไหมครับ
คือคือรอบรอบใหญ่เนี่ยพี่ชอปีเนี้ยเซ็ตขึ้นเพราะต่างชาติซื้อชัดเจน
นี่ ครับ
อืม
ชัดเจน
ใช่ครับ
อืม
รอบนี้ก็มาเหมือนเดิมแต่รอบนี้แรงซื้อต่างชาติ
อืม
จะเป็นเดือนแบบครั้งเดิมหรือเปล่าสังเกตนะครับว่าต่างชาติ เอ็ม ซี ดี ของท่านเพิ่งเหนือศูนย์สองวันนะครับรอบที่แล้วเนี่ยเนี่ยเหนือศูนย์สองวันแล้วก็ขึ้นต่อปื๊ดไปข้างบนไอ้รอบนี้ต้องดูนะครับว่าแรงซื้อต่างชาติจะต่อเนื่องเป็นแบบเดิมหรือเปล่าถ้าเป็น
ฮะ
อืม
ต่อเนื่องแบบเดิมอย่างน้อยสุดเนี่ยอย่างน้อยสุดอย่างเร็วๆก็คือ หนึ่งยอดเดิมหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดสองนั่นคืออย่างเร็วๆแต่ถ้าอย่างดีเนี่ยพ้นยอดเดิมได้นั่นคือไปหา
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย นั่นเองนะครับนั่นคือตัวเส้นเด็กที่เราอิงกับเรื่องของการซื้อต่างชาติแต่ต่างชาติจะเห็นไหมครับว่าภาพที่เราต้องระวังต่างชาติคืออะไรไหมครับว่าตอนนี้สังเกตไหมครับว่าเขาซื้อตรงระยะสั้น overbought แล้วแต่ตอนรอบที่แรกเห็นไหมครับ
อืม
มัน overbought ไม่เลิกเนี่ยจะเป็นภาพที่ว่าต่างชาติ
อืม
ค่ะ
ซื้อแบบเป็นล้านต่อเนื่องไม่ยอมเลิกถึงจะมีขายสลับบ้างแต่ก็ขายน้อยกว่าซื้อนะครับเนี่ยสังเกตเลยกราฟที่ขึ้นตลอดนะมียกลงนิดเดียวนะแล้วก็ขึ้นขึ้นเกือบตลอดทางเลยนะถ้าเป็นภาพเดิมเนี่ยเซ็ตก็คงจะไป
อือฮึ
นะครับคงจะไปไปอย่างน้อยก็ยอดเดิมหนึ่งหกเจ็ดศูนย์หรือไปถึงเจ็ดได้นะครับอันนี้พูดแบบเป้าใกล้ๆไม่เอาไกลมากนะครับเอาใกล้กันก่อนกลยุทธ์ก็ต้องบอกนะครับว่า
โอ้ ค่ะ อือฮึ
เตรียมพร้อมในการทำการบ้านไว้เลยหาหุ้นปัจจัยพื้นฐานดีนะครับแล้วก็เตรียมที่จะซื้อถ้าเซ็ต
อืมค่ะ อืม
และดาวโจนส์ย่อลงไม่นานนักแล้วกลับขึ้นได้ใหม่สำหรับเซ็ตเองก็จำตัวเลข
อืม
หนึ่งพันหกร้อย ไว้นะครับถ้าดีๆเนี่ยอาจจะย่อมาใกล้ๆ หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็เด้งขึ้นก็เป็นจังหวะของการซื้อหุ้นที่ดีเพราะว่าหุ้นตอนนี้สังเกตหุ้นดีหลายตัวตอนนี้จะ overbought คล้ายเซ็ตเลยนะครับซึ่งถ้าเซ็ตพักตัวหุ้นที่มันขึ้นดีตอนนี้มันพักตัวคล้ายเซ็ตก็เป็นจังหวะน่าซื้อหรือหุ้นที่เพิ่งเริ่มขึ้นก็ได้นะครับในหุ้นเพิ่ง
ครับ
อืม
เริ่มขึ้นแต่ก็ให้ดูดีว่า ขอให้มีความกราฟที่สวยนิดนึงถ้าเป็นขาขึ้นที่มีกราฟสวยงามเล็กน้อยจะทำให้มันการขึ้นขึ้นง่ายเพราะจะมีหุ้นประเภท
ค่ะ
rebound ก็มีนะครับ rebound ที่จะเป็นเป็นแนวโน้มหลักขาลงแต่แค่เด้งสั้นซึ่งท่านต้องต้องแยกให้ดีว่าท่านเล่นหุ้นแบบไหนนะครับ